สวัสดีครับอาจารย์สมชายครับ
สวัสดีครับคุณวาลินครับ
ครับ หัวข้อของเราคือสงครามการค้าจะไปจบลงที่ตรงไหน แล้วมันจะดำเนินไปตามทฤษฎีอะไร ซึ่งผมก็แซวไปนะฮะว่ายังมีทฤษฎีไหนที่จะอธิบายวิธีคิดของทรัมป์ได้อีกหรือครับเนี่ย
ได้เลย ได้เลยอาจารย์แนะนำให้ไปอ่านบทความ นะครับลงใน Financial Times วันนี้เอง ของนายปีเตอร์นาวาโร นายปีเตอร์นาวาโรเนี่ยเขียนหนังสือผมอ่านแล้วประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว
อืม ครับ
ชื่อว่า Death by China นะครับแล้วเป็นที่ปรึกษาใหญ่ทางด้านเศรษฐกิจของทรัมป์นะครับแล้วก็เขียนนะครับที่บอกว่าทำไมทรัมป์ตอนนี้เล่นจนทั้งโหโลกทั้งโลกกำลังวุ่นวายไปหมดทำไมทรัมป์ถึงไม่ถอยเขาอธิบายอย่างนี้เขาบอกว่า
อือหือ
ในช่วงนะครับสามสิบกว่าปีที่ผ่านมาสี่สิบปีเนี่ยอเมริกานะฮะอยู่ในสภาพที่ถูกล้อม นะครับจากกฎเกณฑ์ต่างๆที่ไม่เป็นธรรมกับเขาในของ ดับเบิลยู ที โอ ด้านต่างๆเหล่านี้ประเทศต่างๆเอาเปรียบเขาโดยเฉพาะจีนนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีเขาเนี่ยขาดดุลอย่างมหาศาลคนตกงานอย่างมหาศาลแรงงานของเขาเนี่ยค่าแรงขึ้นอย่างน้อยมากเลยทั้งหมดมาจากโลกที่ไม่ยุติธรรมกับเขาเพราะฉะนั้น unfair trade ทีนี้ทำไมไม่ยุติธรรมนะอันนี้น่าสนใจมาก เขาก็บอกว่า เอ็ม เอฟ เอ็ม rate อันนี้ต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่ง most favored nation rate นะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าหลักเกณฑ์ของ ดับเบิลยู ที โอ มีกฎคือว่า free and fair trade คำว่า fair trade นั้นหมายความว่าการค้าที่เป็นธรรมการค้าที่เป็นธรรมนั้นมันมีหลายตัวนะครับหนึ่งในนั้นการค้าที่เป็นธรรมเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่า ทฤษฎีเขาว่าหลักการที่ว่าด้วยประเทศซึ่งได้รับการอนุเคราะห์ยิ่ง most favored nation กับอีกอันหนึ่งก็คือ national treatment การปฏิบัติอย่างอย่างชาติไอ้ตัว เอ็ม เอฟ เอ็ม rate เนี่ยทุกครั้งที่มีการเจรจาตอนนั้นหมอถึงรอบอุรุกวัยเนี่ยเจรจาครั้งที่แปดครั้งที่เก้าเนี่ยเจ๊งเพราะว่าพอมา ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยปรากฏว่ารอบโดฮาเนี่ยไอ้รอบของโดฮาเจ๊งเพราะฉะนั้นไอ้ที่แปดรอบทั้งหมดเนี่ยมีการลดทุกครั้งที่มีการเจรจาแต่ละรอบจบลงก็หมายความว่ามีการลดกำแพงภาษีลดกำแพงภาษีของประเทศแบ่งเป็นสองกลุ่มนะฮะกลุ่มหนึ่งเป็นประเทศที่พัฒนาจะลดเร็วนะครับถ้าจะเฉลี่ยลดเร็วคือหก หกปีแล้วก็ลดมากหน่อยนะครับลดมากหน่อยอาจจะหมายถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยกตัวอย่างกรณี รอบอุรุกวัยแต่ถ้าเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาจะลดช้าหน่อยให้สิบปีแล้วก็ลดน้อยหน่อยอาจจะยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นกระบวนการอันนี้ทำให้ เอ็ม เอฟ เอ็ม rate ที่หมายความว่าทุกทุกประเทศน่ะเวลาตกลงกันจะอยู่ในลักษณะเดียวกันแต่แบ่งเป็นสองกลุ่มเพราะฉะนั้นนี้เองครับกำแพงภาษีของอเมริกาเนี่ยถึงลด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 แล้วก็ของประเทศอื่นยังไม่ลดผมยกตัวอย่างง่ายๆเขาก็พูดอย่างเช่นเรื่องของอะไรกับข้าวโพดของเราเนี่ยเรายังเก็บภาษีเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของเขาเนี่ยเก็บน้อยกว่าเราเพราะฉะนั้นในกรณีก็ถูกโจมตีวันเนี้ยหลักเกณฑ์ ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยเป็นหลักเกณฑ์ที่ไม่แฟร์นะครับมันทำให้รายสินของเขา กำแพงภาษีต่ำคนอื่นกำแพงภาษีสูงอันนี้คือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองที่เขาบอกว่าที่ไม่แฟร์กันนึงคืออะไรครับรอบอุรุกวัยเนี่ยมันไม่อยากโทษ ดับเบิลยู ที โอ หรือตั้งแต่แกตเนี่ยเขาเรียก national treatment ปฏิบัติเยี่ยงอย่างชาติความหมายก็คือว่าถ้าประเทศใดเนี่ยครับใช้มาตรฐานสินค้านะครับเป็นยังไงในกรณีนี้ประเทศอื่นต้องมีมาตรฐานสินค้าตรงกับเขาเพราะเขาไม่ได้เลือกปฏิบัติเพราะในประเทศก็ใช้แบบนี้อันนี้แหละครับที่เขาอ้างบอกว่าอ้างเรื่องของอะไรครับปฏิบัติเยี่ยงอย่างชาติอย่างเนี้ยนะครับมากระทบเช่นยกตัวอย่างทางด้านขององค์สหภาพยุโรปเขาบอกว่านี่คุณเนี่ยสินค้าเกษตรผมเข้าไปไม่ได้เพราะคุณตั้งมาตรฐานเกษตรไว้สูงนะครับคุณก็บอกว่าคุณไม่ได้เลือกปฏิบัติเพราะประเทศคุณสูงอยู่แล้วแต่ผมเข้าไปไม่ได้เพราะว่ามาตรฐานผมต่ำกว่านั้นอันนี้คือว่า unfair trade เห็นไหมครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่เขาโจมตีเราเพราะฉะนั้นวันนี้เขาบอกว่าเขากำลังเล่นงานนะครับไม่ใช่เล่นงานที่เล่นหนักเพราะอะไรครับถึงเวลาแล้วที่จะต้องมากำจัดสิ่งที่ไม่แฟร์ต่อเขาอีกส่วนนึงที่ไม่แฟร์คือเขาบอกว่าจีนนะครับตั้งแต่นะ มันมีส่วนเข้ามาเป็นสมาชิก ดับเบิลยู ที โอ ตั้งแต่ สองพันหนึ่ง ที่จริงก่อนหน้านั้นจีนเนี่ยทำให้คนอเมริกันเนี่ยตกงานและจีนเองกำแพงภาษีสูงแต่ว่าของอเมริกากำแพงภาษีต่ำและที่สำคัญสินค้าจีนเนี่ยโอ้โหเข้าไปสู่ทั่วหมดเลยและที่เขาโจมตีกันหนึ่งบอกเลยเวียดนามผมไม่พอใจหรือกัมพูชาผมไม่พอใจเพราะคุณนะฮะไปช่วยจีนแปลงสัญชาติเพื่อให้มีแหล่งกำเนิดเนี่ยไปไกลกันกัมพูชากับทางด้านนี้เสร็จแล้วส่งไปให้อเมริกาอันนี้ก็เท่ากับว่าคุณกำลังสนับสนุนจีนในการเล่นงานเขาอันนี้ก็เป็น unfair นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
unfair trade ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องกฎระเบียบต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นในกรณีเขาต้องการเล่นงานเพราะฉะนั้นก็บอกเลยที่เขาทำอันนี้เพราะอะไรเพราะเขากำลังต้องการล้างบางเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันมันไม่มีการทำอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาอ้างแต่คุณวาลินอีกด้านหนึ่งผมก็อาจจะให้คุณอ่านหนังสืออีกด้านหนึ่งเมื่อกี้พูดถึงบทความหนังสือเล่มนี้นะครับเอ่อชื่อว่านะครับเอ่อ World Divergence นะครับเป็นออกใหม่เลยนะครับใน World Divergence อีกเล่มหนึ่งอยู่ใน
อืม
Foreign Affairs เป็นหนังสือนะฮะชื่อว่า
อืม
The World uh, Liberal นะครับเอ่อ The World Liberal We are losing พูดง่ายหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือที่รวบรวมบทความที่เกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าจุดจุดจบไม่ใช่จุดจบจุดของการเปลี่ยนแปลงเขาอธิบายอย่างนี้ว่าให้ระบบเสรีนิยมเขาเรียก international liberal system ซึ่งอเมริกาเนี่ยเป็นเจ้าพ่อ มามาตั้งแต่เรียกว่านะฮะอาจจะเก่านะสงครามโลกครั้งที่สองใน liberal อันนี้ก็จะมีกฎเกณฑ์ของอะไรครับ ข้อตกลง Bretton Woods กฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไอ้ตัว แกต มาเป็น ดับเบิลยู ที โอ และกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอธิปไตยของประเทศกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเคารพต่อบูรณภาพแผ่นดินแดน คุณเองเนี่ยเป็นคนจัดตั้งเป็นคนกำหนด แล้ววันนี้คุณกลับมาบอกว่าคนอื่นเอาเปรียบคุณ เพราะว่าสิ่งที่เราทำในกรณีเรื่องของอะไรครับ ดับเบิลยู ที โอ หรือเนี่ยกฎเกณฑ์เหล่านี้ก็คือตั้งให้มันมีความยุติธรรม คุณเองเป็นคนสนับสนุน แต่มาถึงจุดหนึ่งคุณสู้เขาแพ้ ก็มาบอกว่าคนกำลังเล่นงานคุณ และเช่นเดียวกันถ้าคุณสนับสนุนเรื่องขององค์การระหว่างประเทศ
อืม
เรื่องเรื่องของ ดับเบิลยู ที โอ เรื่องขององค์การสหประชาชาติต้องเคารพในบูรณภาพแผ่นดินแดน แต่คุณเองกำลังต่อเล่นงานจะยึดประเทศนั้นประเทศนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาบทความสองอันนี้นะครับ ด้านหนึ่งกำลังเชียร์อเมริกา บอกว่าทำไมเล่นงานคุณหาว่าโลกกำลังไม่แฟร์แต่ด้านหนึ่งก็คือคุณเองนะครองโลกมาจนถึงทุกวันนี้ แต่พอครองโลกเสร็จปั๊บเนี่ยคุณนะไม่แพ้เขาในด้านนี้ คุณก็มีการกล่าวหาว่าคนอื่นมันไม่แฟร์เพราะฉะนั้นไอ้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 หนังสือที่อาจารย์เล่าอันนี้มันน่าสนใจมากเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็มีการอธิบายถึงสองโลกว่าทำไมถึงต่อสู้
อืม
อันนี้คือส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นในกรณียังสู้แหลก อันนี้นะครับ พอจะเห็นภาพไหมครับ คุณวาลินครับ
อืมครับครับครับแต่มันย้อนแย้งกันไงฮะอาจารย์
ใช่เลย นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันมีนี่น่าสนใจนะนะเอ่อเอ่ออีกเล่มหนึ่งชื่อ World Divergence คือสองโลกที่มีการแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็แต่อีกด้านหนึ่งอ่ามาอธิบายอีกทฤษฎีหนึ่งทำไมทรัมป์ถึงไม่ยอม อันนี้อธิบายในด้านของปีเตอร์ ที่ทรัมป์ไม่ยอมเนี่ยเขาใช้ทฤษฎีเกม ซึ่งอาจารย์ก็สอนพวกนี้อยู่
อืม
เขาเรียกทฤษฎี
อืม
chicken เขากำลังเล่นกับคนซึ่งพูดง่ายจิตใจอ่อนไหว chicken ก็คืออย่างที่คุณภาษาอังกฤษก็เก่งแปลว่าปอดแหกไงเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาจะเล่นงาน
อืม
อีกอันหนึ่งก็คือใช้ทฤษฎี brinkmanship คุณพอจะบอกประชาผู้ผู้ฟังได้ไหม
อืม
brinkmanship คืออะไร นึกออกไหมครับ
อ๋อ
หมายถึงสถานการณ์ที่ดูแล้วมันเลวร้ายมาก คือต่อสู้กันนะฮะจนกระทั่งพูดง่ายดูแล้ว
อืม หน้าสิ่วหน้าขวานได้ไหมครับ
เออ หน้าสิ่วหน้าขวานจะตกเหวแล้วอ่ะเพราะทรัมป์เนี่ยใช้วิธีนี้ก็คือ
อืม อืม
ให้มันหน้าสิ่วหน้าขวานทำให้ใครต่อใครหายใจไม่ออกกำลังจะตกเหวแล้ว เพื่อให้คนที่ปอดแหกยอมเขานึกออกไหมครับเฮ้ยตอนนี้ประเทศบางประเทศก็มีการเรียกว่ายอมเขาแล้วครับ
อืมอืม
เช่นบางประเทศก็ยอมเจรจา แต่ว่าที่ประเทศยังไม่ยอมมีสองประเทศที่สำคัญมากจีนเขาบอกว่าผมรู้นิสัยคุณ ผมสู้กับคุณ เพราะฉะนั้นเล่นงานกลับ
อืม
ตอนนี้เขาจะเล่นงานจีนหนักเข้าไปอีกนะ จะเก็บภาษีอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเก็บตรงนี้คุณวาลินรู้ไหมเก็บจีนประเทศเดียวร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่
ใช่เพราะว่ากำลังที่จะใครจะเล่นงานสีจิ้นผิงก็ฉลาด ทางด้านสหภาพยุโรปก็ยัง wait and see ด้านหนึ่งเจรจาให้อย่าสู้นะครับ
อืม อืม
แต่ด้านหนึ่งก็เตรียมมาตรการเพราะสองประเทศเนี่ยเป็นส่วนที่จะอธิบายเลยเพราะสิ่งที่เราจะอธิบายในทฤษฎีนี้ทรัมป์กำลังให้พวกเราตื่นเต้นหุ้นตกนะครับสามวันเนี่ยคุณวาลินทราบไหมตลาดหุ้นโลกเนี่ยตกไปทั้งหมด
อืม อืม
เก้าจุดห้า ล้านล้าน เท่ากับครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี ของสหภาพยุโรป รุนแรงเหลือเกิน
อืม
และที่สำคัญก็คือว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เกมนี้เขารู้เลยครับจะจะทำยังไงให้คนอื่นปอดแหกเพื่อเขาจะได้ชนะแต่วันนี้เขาไม่ได้เป็นผู้ชนะวันนี้เขา
อืม อืม
กำลังทำในสิ่งที่ไปต่อเนี่ยเกมจะเปลี่ยนมาจาก zero sum เขาชนะแพ้กลายเป็น negative sum game ซึ่งเขาเองจะยอมมันนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นพอมาถึงจุดหนึ่งถ้าหากว่าจีนไม่ยอมอะไรไม่ยอมมาถึงจุดหนึ่งเขาก็คงจะทำแบบทรัมป์หนึ่งไงเจรจากับสี
อืม อืมอืม
เฮ้ยมา phase one เพราะฉะนั้นทางด้านสีจิ้นผิงกับนี่ก็กำลังเล่นเกมที่อยู่ที่ตรงนี้ก็คือใครจะเป็นไก่เพราะฉะนั้นนี้ก็คืออธิบายแต่พวกเราจะต้องตื่นเต้นเพราะมันยังไม่จบเพราะด้านหนึ่งมีคนยอมเขากลุ่มประเทศที่เล็กๆอย่างเช่นอะไรครับเวียดนามก็ยอมอะไรยอมแต่ประเทศใหญ่ๆไม่ยอมเพราะฉะนั้นถ้าถึงจุดหนึ่งตื่นเต้นยังตื่นเต้นต่อถ้าถึงจุดหนึ่งกำลังจะตกเขาตรงนั้นแหละครับเขาจะต้องมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเปลี่ยนมาเกมเป็น negative sum game ตายชัดตอนนั้นแหละครับก็คงจะนำไปสู่การเจรจามากขึ้นแต่ตอนนี้คิดว่าแรงกดดันต่อเขาเนี่ยมากขึ้นในประเทศแล้ว
อืม
คือในประเทศเท็ดครูซคุณก็รู้จักดีเนี่ยนะครับที่สนับสนุนทรัมป์ออกมาโจมตีเลยเล่นแบบนี้จะเหมือนกับปี
อืม อืม
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับที่เป็นอดีตประธานาธิบดีเล่นที่ทรัมป์เอามาเป็นตัวอย่างขึ้นภาษีทั่วโลก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จนกระทั่งเรื่องของสสกับสวของอะไรครับรีพับลิกันหายไปหมดเลยพายทางด้านเดโมแครตเขาออกมาเตือนว่าคุณทำต่อ
อืม
midterm เนี่ยจะหายไปหมดเพราะฉะนั้นแรงกดดันตัวนี้ก็จะทำให้ทรัมป์เนี่ยต้องคิดแม้ปากจะแข็งอยู่ก็ตามเพราะฉะนั้นถ้าดูจากทฤษฎีนี้เราพอจะบอกเกมนะฮะจะไม่ใช่ออกมาในในที่สุดเป็น negative sum game เจ๊งกันไปหมดเลยมาถึงจุดหนึ่งทรัมป์จะต้องมีการประนีประนอมในระดับหนึ่งแต่จะประนีประนอมแบบบอกว่าเฮ้ยเขาชนะผมเขาจะไม่ยอมแพ้ก็คือเอายอมขึ้นมาตรงนี้แต่ว่าโอเคเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ากลุ่มประเทศต่างๆเหล่านี้แบ่งเป็นสี่กลุ่มในการเจรจาด้านหนึ่งยอมเขา ด้านที่สองนะครับทำไงครับยอมแต่ทำเป็นมดแดงกัดบ้างคือเม็กซิโกกับทางด้านของแคนาดากลุ่มสาม
อืม
ก็คืออยู่ในกลุ่มที่บอกว่าเตรียมสู้สู้ต่อสหภาพยุโรปกับ จีนกลุ่มสี่ก็คืออะไรครับยังเจรจาดูอยู่แล้วก็รอด้วยเกมนี้จะจบลงตรงที่อเมริกันแพ้ภัยตัวเองก็คือยังต้องเฉยๆและแม้กระทั่งผู้นำของอิตาลีซึ่งยังไม่เห็นด้วยเต็มที่กับทางด้านของฝรั่งเศสกับเยอรมันว่าต้องสู้หรือไม่ก็บอกเฮ้ยช้าๆหน่อยเจรจาไปก่อนช้าๆหน่อยในกรณีไม่ต้องทำอะไรเลยเขาเองจะแพ้ภัยตัวเองอันนี้คือสี่กลุ่มนะฮะที่กำลังต่อสู้กับทรัมป์อยู่ครับ
อืม เราอยู่ตรงไหนครับ
กลุ่มที่สี่ครับ
อืม
อ่าล่ะแต่กลุ่มที่สี่เป็นเพราะว่าเราอาจจะด้านหนึ่งนะครับถ้าพูดเป็นประโยชน์นะครับนะฮะนะฮะมองก็คือรัฐบาลรู้แต่ว่าอยู่ในกลุ่มสี่เขาจะแพ้ภัยตัวเองหรือถ้าอาจพูดในลักษณะที่เอ่อเรียกว่าเรียกว่าอะไรมองในด้านไม่เคยดีนักอาจจะบอกอ๋อเพราะเรายังเตรียมตัวไม่พอเราผมก็เลยไม่อยากจะออกความเห็นก็เอาเป็นว่าว่ารัฐบาลเตรียมกันแล้วกันนะครับเพราะว่ามีการพูดแต่ขณะเดียวกันเอาเป็นอันที่สี่ก็คือช้าหน่อยนะครับในขณะเดียวกันเราดูทิศทางดีไม่ดีอาจจะแพ้ภัยตัวเองได้นะครับก็ยกประโยชน์ให้เป็นตรงนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าขณะนี้ก็พูดง่ายมันมีสี่กลุ่มครับที่กำลังต่อแต่เราคงไม่ใช่กลุ่มแบบสหภาพยุโรปกับทางด้านของอะไรครับกาจีนเพราะอันนั้นกำลังภายในในการต่อสู้สูงมาก
อืม อืม
นะครับนะครับแต่
อืม
แต่ขณะเดียวกันเราก็คงจะไม่กล้าเล่นเป็นแบบมดแดงเหมือนกับกรณีของเม็กซิโกกับแคนาดาคือมดแดงกัดให้มันตรงประเด็นของเราคงไม่อยากที่จะท้าทายถึงขนาดนั้นครับ นะครับเพราะฉะนั้นในเกณฑ์ในการเจรจาเนี่ยก็คงจะอยู่ที่ว่าคงจะประนีประนอมในลักษณะหนึ่งแต่สิ่งที่ต้องระวังอย่าให้เขาถูกมองว่าเป็นกระสอบทรายกันแล้วกันครับ
อืมครับ อืมครับเราเราควรจะไป ต่อรองยังไงนะครับอาจารย์
คืออย่างนี้มันมีกรอบในการต่อรองแล้ว ยู เอสที
อืม
อาร์ เนี่ยมีการเขียนแต่ละประเทศไว้ชัดเลยของประเทศไทยเนี่ยเขาต้องการให้แก้สามเรื่องครับหนึ่งเรื่องดุลการค้า นะครับ
อืม
สองเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับอ่า non tariff นะครับอ่าไอ้พวกอุปสรรค barrier ไอ้พวกกฎเกณฑ์ต่างๆกับตัวที่สามจะเป็นเรื่องกู้ทั่วไปเช่นกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับแรงงานเรื่องของ human rights กฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสิทธิทางปัญญาและผมจะไม่แปลกใจเลยอาจจะหมายถึงต้องการที่จะดึงเราเนี่ยออกมาจากจีนด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้คือมิติต่างๆที่เราคงจะมีการเจรจานะครับในด้านหนึ่งเราอาจจะเรียกว่ายอมนะครับยอมในด้านหนึ่งอาจจะมีการนำเข้ายกตัวอย่างนะฮะเช่นข้าวโพดนะครับหรือว่าตัววีทอะไรหรือทางด้านที่มีการคุยกันว่าเราอาจจะอะไรครับมีการนำเข้าน้ำมันหรืออะไรต่างๆแล้วแต่แต่ด้านหนึ่งเราก็มีจุดแข็งในแง่ว่าเฮ้ยทุกคนกำลังเล่นงานเรื่อง เกษตรตัวเราเองอ่ะก็เป็นส่วนที่ช่วยเขาได้เพราะฉะนั้นคงจะมีหลายๆเรื่องอ่ะรวมทั้งเรื่องของการลงทุนเพราะฉะนั้นเราก็มีบางส่วนที่จะไปลงทุนในอเมริกาหรืออาจจะดึงเขาเข้ามาเพราะมิติต่างๆเหล่านี้ที่ต้องระวังก็คือต้องติดลงแต่ว่าที่ระวังนิดนึงทรัมป์คุณวาเลนเห็นด้วยไหมครับเป็นคนที่อารมณ์ร้ายมีเรื่องของความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยปนเข้ามาสังเกตดูนะเขา
อืม โอ้ ตลอด
เคยเล่นงานนั่นน่ะดัสตินทรูดอจำได้ไหมที่ประชุมเอเปกเขาพูดเล่นๆเท่านั้นเองนะฮะปรากฏว่าทรัมป์อยู่บนเครื่องบินโทรเข้ามาเลยข้อตกลงทุกข้อยกเลิกหมด
อืม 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 อืมอืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีหรือหรือแม้กระทั่งทางด้านของเซเลนสกี้อ่ะเข้าไปคุยเพียงแต่พูดออกมาว่าเราคล้ายๆกับว่ายังยังมีหลักประกันได้พอแค่นี้ยุมากเลยเพราะฉะนั้นในการเจรจาเนี่ยเราจะต้องนะรู้จักท่าทีคือถ้าพูดอะไรไม่ถูกปากขึ้นมามันอาจจะยุ่งขึ้นมาเหมือนกันเพราะในการเจรจาครั้งนี้คู่เจรจาต้องคำนึงสองเรื่องหนึ่งเนื้อหานะครับในลักษณะที่ครอบและขณะเดียวกันไม่ใช่เป็นกระสอบทรายกับเรื่องที่สองท่าทีอย่าให้ตัวเนี้ยบานปลายซึ่งซึ่งอันนี้ผมก็คิดว่าคู่เจรจาเรานะกระทรวง
อืม
พาณิชย์กับกระทรวงต่างประเทศก็คงจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเพียงแต่เล่าให้ฟังเท่านั้นว่าสิ่งที่กำลังดำเนินอยู่เนี่ยคงจะหนีไม่พ้นเรื่องของเนื้อหากับท่าทีที่จะเป็นเรื่องที่อธิบายถึงความสำเร็จในการเจรจาบวกอีกอันหนึ่งตัวนี้ขึ้นอยู่กับว่าทรัมป์กำลังอยู่ในรอยต่อว่าเกมนี้กำลังจะพลิกมาเป็น negative sum game หรือเปล่าหรือถ้าเกมนี้เป็นเรื่องของ zero sum game ในกรณีเขาอาจจะยังไม่ยอมแต่ถ้ากำลังพลิกแบบนี้เขาจะมีลักษณะที่ยอมอ่อนเพื่อจะบอกใครต่อใครเอ๊ะบางประเทศหลายประเทศยอมเขาแล้วอันนี้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของบริบทในการเจรจาด้วยครับ
ครับอาจารย์เห็นชาร์ตที่เขายืนถือตอนที่แถลงข่าวใช่ไหมครับแล้วมีคนวิพากษ์วิจารณ์เขาเยอะเหมือนกันในวิธีการคำนวณ ตัว
อ๋อใช่ ใช่
reciprocal tariff ของแต่ละประเทศนะว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นคุณจะเอาแค่แบบตัวเลขแบบหนึ่งบวกหนึ่งมันไม่เท่ากับสองไงครับอาจารย์
ใช่ ใช่ใช่ คุณรู้ไหมครับ ใช่เลย ใช่เลยคุณวารินก่อนหน้านี้นะฮะเขาไม่ได้คำนวณอย่างนี้ก่อนหน้านี้เขาคำนวณไม่ใช่เพียงแต่เรื่องของ
อืม
tariff non-tariff เอาอย่างอื่นมาคำนวณหมดแต่ตัวนี้มันยากมากเพราะวิธีการของเขาเนี่ยทำคิดเองนะนะครับแล้วก็ที่อันนี้ง่ายมากเลยทำยังไงก็เอาเรื่องของให้คุณเกินดุลการค้าแล้วก็มาเทียบกับ
อืม อืม อืม
export คือเทียบกันได้เท่าไหร่อย่างของไทยเนี่ยเทียบกันแล้วก็คือเอา export หารเทียบกันแล้วได้หกสิบได้เอ่อหกสิบเอ่อหกสิบสองใช่ไหมครับไอ้ถ้าได้เป็นเอ่อเท่าไหร่เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองหารสองไงแล้วหารสองเนี่ยยังบอกประเทศผม
อืม
discount ให้คุณครึ่งหนึ่งนะเหลือเท่าไหร่เหลือสามสิบหก
อืมอืม
อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายไง
คือมัน มันไม่ได้เล่นคือมันไม่ใช่แบบเล่นขายของ <laughs> มันมัน
ใช่
มันคือมันมิติมันมันมีหลายมิติมากกว่านั้นไหมครับ
และบางประเทศเนี่ย ใช่ ใช่อันนี้มันง่ายที่สุดเพราะวิธีที่เขาทำอยู่ผมยังงงเลยไอ้ตัวเรื่องมันยากอ่ะแต่ละประเทศแต่แบบนี้มันเร็วมากเลยปั๊บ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 ตัวเลขออกมาเลยนะครับแต่บางประเทศเกินดุลก็โดน
อืม ก็คือ
เกินดุลก็โดนนะสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้ตัวสิบเปอร์เซ็นต์
โดนใช่ แล้ว
tariff อ่ะ
อืมก็โดนหมดนั่นคือ baseline tariff นะฮะทุกประเทศทั่วโลกที่ทำการค้ากับอเมริกาสิงคโปร์อย่างเงี้ยก็ต้องโดนนะครับสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ ใช่ โดนสิบเปอร์เซ็นต์ใช่
ทีนี้อาจารย์เห็นที่อันวาร์ อิบราฮิมออกมาบอกไหมครับประธานอาเซียนว่าอาเซียนเนี่ยต้องผนึกกำลังกันในการไปต่อรองกับทรัมป์หรือเราควรจะเอาเป็นแบบ bilateral ดีครับ
อันนี้ผมขอเรียนต้องสองเรื่องด้านหนึ่งเราจะต้องร่วมมือกันระหว่างอาเซียนแต่ร่วมมือกันไม่ใช่ท้าทายเพราะว่าถ้าท้าทายปั๊บเนี่ยมันพูดง่ายทรัมป์เองก็เคยเตือนกับสหภาพยุโรปคุณฮั้วกับทางแคนาดาผมจะเก็บภาษีไวน์คุณสองร้อยเพราะฉะนั้นผู้การเขาท้าเลยว่าเพราะว่าไอ้ตามกฎไอ้ตัว
อืม
executive order ที่เขาออกมาเนี่ยเขียนเอาไว้เลยถ้าประเทศไหนท้าทายจะเพิ่มมากกว่าที่เขาตั้งเอาไว้เพราะฉะนั้นในกรณีสิ่งที่เราจะทำคืออะไรครับร่วมมือกับอาเซียนแต่ไม่ได้ร่วมมือเพื่อที่จะมาท้าทายเขาแต่มีการร่วมมือว่าต่อไปเนี่ยโลกมันเปลี่ยนแล้วเราพึ่งพาอเมริกาเต็มที่ไม่ได้แล้วอาเซียนควรจะหาทางที่จะอะไรครับให้ตัวเองนะครับมันมีความเข้มแข็งนะครับลดในเรื่องของการพึ่งพาตัวนี้ลงแต่ไม่ใช่เจรจาเพราะเราไม่สามารถที่จะรวมกลุ่มไปเจรจากับเขาได้นะครับขณะสหภาพยุโรปคุณลองคิดดูนะเป็นประเทศเหนือชาตินะฮะเจรจาโดยคนคนเดียวคืออุสลาฟอนเลเยนของเราไม่มีองค์กรประเภทเหนือชาติขนาดมีแบบนี้ยังขัดแย้งกันเลยขนาดนี้ยังต้องขึ้นอยู่กับว่าบางประเทศไม่เห็นด้วยเช่นอะไรครับ
อืม
ทางด้านของฮังการีทางด้านของไอร์แลนด์และทางอิตาลีเนี่ยกำลังเป็นรอยต่อถ้าเห็นด้วยปั๊บนะกับฝ่ายฝ่ายที่ไม่เห็นไม่เห็นด้วยก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นอิตาลีเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนที่กำลังจะมาทางซ้ายหรือขวาเพราะเขาเป็นคนที่ใกล้ชิดกับทางทรัมป์นะครับเพราะจนกระทั่งมีการพูดตกลงคุณจะเอาสหภาพยุโรปหรืออเมริกาเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ขอเรียนนะฮะว่าในการเจรจาพวกนี้นะทางทรัมป์ต้องการเป็นทวิภาคีแต่ในกรณีสหภาพยุโรปเขาเล่นไม่ได้เพราะโครงสร้างของสหภาพยุโรปเป็นแบบเหนือชาติแต่โครงสร้างของของเราเนี่ยมันไม่เป็นเหนือชาติบางท่านในกรณีรวมกันแบบหลวมๆเขาเรียกว่ายังเป็นลักษณะที่แต่ละประเทศอยู่ อยู่นั่นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เข้าล็อกนั่นคือเล่นงานอะไรครับเล่นงานทีละประเทศทีละประเทศครับเพราะฉะนั้นการ
อืม
ร่วมมือกันเนี่ยสำคัญมากระหว่างอาเซียนอาจารย์ยอมรับแต่ต้องเป็นการรวมกันแต่ไม่ใช่ท้าทายเขารวมกันเพื่อจะดำเนินมาตรการของอาเซียนในการที่จะฝ่าฟันกับโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงจากจุดนี้เพราะคนไม่ไว้ใจอเมริกานะครับมีการพูดกันด้วยซ้ำว่าอเมริกาเนี่ย globalization น่ะไม่ได้หายไปนะเพราะยังไงอเมริกาใหญ่แต่จะลดเรื่องของขนาดในการที่จะรวมเพราะอาเซียนจะต้องมีการพัฒนาร่วมกันในการขยายเรียกว่าอะไรครับความมั่นคงเรื่องของการรวมตัวและร่วมกันในลักษณะที่จะไปรวมกับประเทศอื่นหมายถึงว่าร่วมกันในการที่จะต่อรองกับประเทศอื่นๆในกรณีแต่ไม่ใช่เป็นการรวมกันในอย่างท้าทายในการเรื่องที่จะมาต่อรองซึ่งในกรณี อำนาจต่อรองของเราเนี่ยน้อยกว่าเขาครับ
ครับแล้วตอนนี้เนี่ยมันก็มีกระแสต่อต้านทั้งจากนอกประเทศแล้วก็ในประเทศเองใช่ไหมครับของทรัมป์เนี่ยทรัมป์จะให้น้ำหนักหรือจะถอยกับในประเทศก่อนหรือจากแรงกดดันจากนอกประเทศครับ
ได้เลย ในประเทศเนี่ยสำคัญกว่า นะครับ
อืม
นะแต่ว่าที่นอกประเทศเนี่ยมันสำคัญในแง่นี้ถ้าเกมกำลังผันไปสู่ negative sum game เขาถอยแน่นอน
อืม
นะครับเหมือนกับที่เขาเจรจากับทางด้าน สีจิ้นผิงทรัมป์หนึ่งจำได้ไหมเพราะว่า
อืม
อาจารย์จะเล่าให้ฟังทรัมป์หนึ่งเนี่ยเขาเล่นงานจีนเขานึกว่าชนะแล้วเก็บนะครับรอบแรก
อืม
สองแสนห้าหมื่น import เก็บ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รอบสอง แสนสอง เก็บ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รอบสามจะเก็บนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอรอบสามจะเก็บเท่านั้นเองอะอเมริกาเนี่ยเจอปัญหาเพราะอะไรครับโอ้โหค่าค่าครองชีพอะไรสูงขึ้นทำรู้เลยว่าคะแนนฐานเสียงแย่ขอเจรจากับทางด้านสีจิ้นผิงบอกว่าไอ้ล็อตสามจะไม่เก็บแล้วก็ล็อตสองจะลดจากสิบห้าเหลือ เจ็ดจุดห้า แลกกับทางทางจีนซื้อสินค้าเขาอันนี้ก็คือต่างฝ่ายต่างหลีกเลี่ยง negative sum game อันนี้จะเกิดขึ้นในอนาคตครับเมื่อถึงทรัมป์มาถึงจุดหนึ่งบอกว่าถ้าทางด้านจีนกับนี่ยังสู้ต่อถึงจุดหนึ่งตอนนั้นแหละครับเขาจะเริ่มถอยเพราะว่าถ้าเกมมันไม่ใช่ zero sum แล้วเล่นต่อไปอเมริกาพังด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องของต่างประเทศก็มีความสำคัญมากครับในการที่เขาจะตัดสินเพราะเขาจะกลายเป็นผู้แพ้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดก็ถอยแบบมีความรู้สึกโอเคเราเห็นมันบีบจนทั้งเขายอมแล้วอะไรตรงนองนั้นครับ
อืม อืมครับกลายเป็นทำไปทำมาปีนี้ปัจจัยที่กดดันเศรษฐกิจโลกเนี่ยไม่ใช่สงครามรัสเซียยูเครนหรือตะวันออกกลางอีกต่อไปแล้วนะครับกลายเป็นเรื่องภาษีของทรัมป์แล้วสองเรื่องนั้นอาจารย์มองว่าจะมีพัฒนาการยังไงบ้างไหมครับเนี่ย
ตอนนี้ผมขอเรียนเลยรัสเซียก็ยิ้มในแง่หนึ่งยิ้มในแง่หนึ่งก็คือพยายามที่จะบุกต่อแล้วก็ซื้อเวลาไปเรื่อยๆเห็นไหมมันไม่ใช่ง่ายเลยที่ทำบทหนึ่งวันเพราะว่าตอนนี้แต่ทางด้านสหภาพยุโรปก็ให้การสนับสนุนของอเมริกาก็ยังให้การสนับสนุนอยู่นะครับเพราะว่าเขาและนี่คือเหตุผลที่สหภาพยุโรปยังชะงักไม่กล้าเล่นเล่นงานทรัมป์เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับยูเครนด้วยครับแต่ทางด้านยูเครนก็พยายามต่อสู้เพื่อที่จะให้การรุกของรัสเซียเนี่ยช้าลงอันนี้ก็เป็นเรื่องที่
อืม อืม อืม
ที่กำลังอยู่ที่ตรงนี้รัสเซียก็ยิ้มอยู่ลักษณะหนึ่งเป็นโอกาสที่เขาสามารถที่จะถ้าเป็นไปได้ขยายให้ได้มากที่สุดอันนี้ก็เป็นส่วนจะทำได้ขนาดไหนเพราะว่าสหภาพยุโรปก็ให้ความช่วยเหลือและยังทางด้านอเมริกาก็ยังให้ความช่วยเหลือตรงนี้อยู่แถมอเมริกายังมีบอกขู่ทางด้านรัสเซียผมจะเล่นอะไรครับเล่นงานหนักโดยเฉพาะเรื่องแก๊สกับต่างๆรายได้จะเล่นงานคือ secondary sanction secondary sanction ก็คือว่าจะเล่นงานประเทศที่มาซื้อไอ้น้ำมันของคุณนะเหมือนกับที่เขาเล่นเวเนซุเอลาครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาขู่ทางด้านปูตินนะครับว่าถ้าไม่ยอมเพราะตอนนี้ปูตินยังไม่ยอมครับในขณะที่ทางด้านเซเลนสกี้ก็ยอมไปหลายขุมแล้วอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ที่ทางทรัมป์กำลังทำอยู่แต่ว่ายังไม่ได้บอกแต่เตือนเอาไว้เท่านั้นเองครับ
อืม ครับผมขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับรองศาสตราจารย์ดรสมชายภัคภาสวิวัฒน์ครับเกาะติดเศรษฐกิจวิเคราะห์สงครามการค้าในรอบในรอบนี้จะไปจบลงอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันรวมถึงทฤษฎีที่ใช้ในการอธิบายแนวคิดของการใช้ภาษีแบบนี้หรือว่าการทำ trade war แบบนี้นะครับ